คือ 1 อาสวะ อาสวะวิป พูดง่ายๆก็คืออาสวะ อาสวะวิปยุตตะทุกกะ 2 โนอาสวะ สาสวะทุกกะ 3 อาสวะ อาสวะสัมปยุตตะทุกกะ 4 โนอาสวะ อาสวะสัมปยุตตะทุกกะ 5 อาสวะ อาสวะสัมปยุตตะทุกกะ 5 นี่คือสาสวะนะคะ 6 สาสวะ อาสวะทุกกะ 7 อาสวะสัมปยุตตะ อาสวะทุกกะ 8 อาสวะวิปยุตตะ อาสวะทุกกะ นี่ก็มาแปลบาลี ปฐมบท ทุกกะที่1นะคะ ปฐมบท อาสวาเจวะธัมมา อาสวะวิปยุตตาจะ สภาวธรรมทั้งหลายที่ชื่อว่าอาสวะ แต่ไม่ประกอบด้วยอาสวะมีอยู่ ถ้ามีคำว่าวิปยุตก็คือไม่ประกอบนั่นเอง ไม่ประกอบก็จริงๆแล้วเนี่ยองค์ธรรมของเขาเนี่ยอาสวะจะมีองค์ธรรม3ก็คือโลทิโม แต่เขาเอาแต่ชื่อแต่ไม่ประกอบมา ไม่ประกอบก็จะเป็นชื่อเท่านั้นนะคะ แต่ไม่ประกอบก็จะเป็นโมหะเจตสิกที่ในโทสะมูลจิต2แล้วก็โมหะมูลจิต2แล้วก็ทุติยบทนะคะ อาสวะวิปยุตตาเจวะธัมมาโนจะอาสวา สภาวะธรรมทั้งหลายที่ไม่ประกอบด้วยอาสวะที่ไม่ประกอบด้วยอาสวะนะ และก็ไม่ชื่อด้วยนะคะ ไม่ชื่อว่าอาสวะมีอยู่ ก็แน่นอนจะต้องเป็นจิตกุศลจิต21วิบากจิต36กิริยาจิต20เจตสิก38รูป28นิพพาน ตรงนี้ก็คือไม่ประกอบด้วยอาสวะ แล้วก็ไม่ชื่อด้วยอาสวะนะ ไม่ชื่อว่าอาสวะด้วยนะคะ แล้วก็2โนอาสวะสาสวะ ก็ปฐมบทโนอาสวาธัมมาสาสวาปิ สภาวธรรมทั้งหลายที่ไม่ชื่อว่าอาสวะ แต่เป็นอารมณ์นะคะ แต่เป็นอารมณ์ของอาสวะมีอยู่ ก็จะต้องเป็นโลกิยจิตอยู่แล้วนะคะ81เจตสิก49เว้นอาสวะองค์ธรรม3ออกไป ก็เหลือเจตสิก49นั่นเอง แล้วก็รูป28ก็คือไม่ชื่อแต่ว่าเป็นอารมณ์ของอาสวะ แล้วก็ทุติยบทก็จะเป็น โนอาสวาธัมมาอนาสวาปิ สภาวธรรมทั้งหลายที่ไม่ชื่อว่าอาสวะ และก็ไม่เป็นอารมณ์ด้วยนะคะ และไม่เป็นอารมณ์ของอาสวะมีอยู่ ก็คือทั้งไม่ชื่อด้วย ทั้งไม่เป็นอารมณ์ด้วย ก็ต้องเป็นโลกุตระจิต8เจตสิก36นิพพาน 4 3นะคะอาสวะสัมปยุตตะทุกกะปฐมบทอาสวาธัมมาอาสวะสัมปยุตตาปิสภาวธรรมทั้งหลายที่ชื่อว่าอาสวะและประกอบด้วยอาสวะมีอยู่ชื่อด้วยแล้วก็ประกอบด้วยชื่อก็คืออาสวะองค์ธรรม3นั่นเองแต่ประกอบในโลภะมูลจิต8ก็เราก็จะต้องเขียนว่าอาสวะองค์ธรรม3ที่ในโลภะมูลจิต8องค์ธรรม3ก็คือโลทิโมหรือโลภะทิฏฐิโมหะนั่นเองนะคะ แล้วก็ทุติยบท อาสวาธัมมาอาสวะวิปยุตตาปิสภาวะธรรมทั้งหลายที่ชื่อว่าอาสวะแต่ไม่ประกอบด้วยอาสวะมีอยู่เอาชื่อมาแต่ว่าเอาที่ไม่ประกอบนะคะเอาชื่อแต่ไม่ประกอบก็จะต้องเป็นโมหะเจตสิกที่ในโท2โม2นั่นเองก็องค์ธรรมก็จะเวียนซ้ำๆไปนะคะซ้ำไปเหมือนเดิมก็คือ โมหะเจตสิกอ่ะที่ในโทสะมูลจิต2โมหะมูลจิต2นะโมหะเนี่ยเขาเป็นชื่อแต่ว่าเขาไม่ประกอบด้วยอาสวะ นั่นเองคืออาสวะทั้งหมดมีองค์ธรรมอยู่3ก็อีก2ดวงนั่นแหละคือเขาไม่ประกอบ และทีนี้ก็จะมาเป็นทุกกะที่4โนอาสวะอาสวะสัมปยุตตะทุกกะปฐมบทโนอาสวาธัมมาอาสวะสัมปยุตตาปิสภาวธรรมทั้งหลายที่ไม่ชื่อว่าอาสวะแต่ประกอบด้วยอาสวะมีอยู่ อันนี้เอาไม่ชื่อนะคะก็ต้องเอาไม่ชื่อออกไปแต่ว่าเขาประกอบด้วยอาสวะ ก็คืออกุศลจิตนั่นเองที่ประกอบด้วยอาสวะ อกุศลจิต12เจตสิก24ที่ประกอบด้วยอาสวะนะ แล้วก็ เว้นอาสวะองค์ธรรม3ออกไป เพราะว่าเอาไม่ชื่อออกไปนั่นเองคือโจทย์เขา จะมีว่าที่ไม่ชื่อนะคะอาสวะแต่ประกอบด้วยอาสวะมีอยู่ ทุติยบท โนอาสวาธัมมาอาสวะวิปยุตตาปิสภาวธรรมทั้งหลายที่ไม่ชื่อว่าอาสวะ และก็ไม่ประกอบด้วยอาสวะด้วยก็องค์ธรรมก็จะซ้ำไปกับเหมือนกับที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะก็เป็น กุศลจิต21วิปากจิต36กิริยาจิต20เจตสิก38รูป28นิพพานคือทั้งไม่ชื่อและไม่ประกอบนั่นเอง ทุกกะที่5สาสวะอาสวะสัมปยุตตะทุกกะปฐมบทสาสวาธัมมาอาสวะสัมปยุตตาปิสภาวธรรมทั้งหลายที่เป็นอารมณ์ของอาสวะและประกอบด้วยอาสวะมีอยู่อันนี้เอาที่เป็นอารมณ์และประกอบด้วยอาสวะด้วยนะคะ ที่เป็นอารมณ์ก็อกุ12นั่นเองเจตสิก27เว้นโมหะเจตสิกที่ในโทสะมูลจิต2โมหะมูลจิต2 แล้วก็ทุติยบทสาสวาธัมมาอาสวะวิปยุตตาปิ สภาวธรรมทั้งหลายที่เป็นอารมณ์ของอาสวะแต่ไม่ประกอบด้วยอาสวะมีอยู่ ก็จะต้องเป็นโลกิยจิตนะคะ 17 ก็คือเป็นอารมณ์นะคะ แต่ไม่ประกอบ โลกิยวิปากจิต 32 กิริยาจิต 20 เจตสิก 38 และโมหะเจตสิกที่ในโทสะมูลจิต 2 โมหะมูลจิต 2 รูป 28 6 สาสวะอาสวะทุกกะ ปฐมบทสาสวาธัมมาอาสวาปิ สภาวธรรมทั้งหลายที่เป็นอารมณ์ของอาสวะและชื่อว่าอาสวะมีอยู่ ก็ต้องเป็นอาสวะองค์ธรรม3นั่นเอง เป็นทั้งชื่อเป็นทั้งอารมณ์ แล้วก็ทุติยบทสาสวาธัมมาโนอาสวาปิ สภาวธรรมทั้งหลายที่เป็นอารมณ์ของอาสวะแต่ไม่ชื่อ เราต้องเอาไม่ชื่อออกไปนะคะ แต่ไม่ชื่ออาสวะอาสวะมีอยู่ก็ต้องเว้นอาสวะองค์ธรรม3นี่เอง เจตสิกจะเหลือ 49 โลกิยะจิต 81 แล้วก็รูป 28 ปฐมบทของทุกกะที่ 7 นะคะ อาสวะสัมปยุตตะอาสวะ ปฐมบทอาสวะสัมปยุตตาธัมมาอาสวาปิ สภาวธรรมทั้งหลายที่ประกอบด้วยอาสวะและชื่อว่าอาสวะมีอยู่ประกอบด้วยและชื่อด้วยนะคะ ประกอบก็อาสวะองค์ธรรม3ประกอบในโลภะมูลจิต 8 แล้วก็จะเขียนว่าอาสวะองค์ธรรม3ที่ในโลภะมูลจิต 8 ทุติยบทอาสวะสัมปยุตตาธัมมาโนอาสวาปิ สภาวธรรมทั้งหลายที่ประกอบด้วยอาสวะแต่ไม่ชื่อว่าอาสวะมีอยู่ ประกอบด้วยอาสวะแต่ไม่ชื่อก็ต้องเอาไม่ชื่อออกไป ก็คือเอาตัวประกอบมาก็คือเขาประกอบในอกุศลจิต 12 เจตสิก 24 แต่เอาไม่ชื่อออกไปก็คือเว้นตัวชื่อของเขานั่นเองก็ ล้มอาสวะลบนะคะ ลบหรือเว้นนั่นเอง เว้นอาสวะองค์ธรรม3 เจตสิกก็จะเหลือ 24 จาก 27 นะคะ ทีนี้ก็มาดูทุกกะสุดท้าย ไม่มี 8 ทุกกะนะคะ ก็อาสวะวิปยุตตะอาสวะ อาสวะวิปยุตตะอาสวะทุกกะนะคะ ปฐมบทอาสวะวิปยุตตาธัมมาอาสวาปิ ตรงนี้จะพูดถึงว่าสภาวธรรมทั้งหลายที่ไม่ประกอบด้วยอาสวะแต่ชื่อว่าอาสวะมีอยู่ ไม่ประกอบก็คือ ก็คือองค์ธรรมก็คือโมหะเจตสิกที่ในโทสะมูลจิต 2 โมหะมูลจิต 2 ก็คือไม่ประกอบด้วยอาสวะอีก2ดวงนั้นอ่ะเขาไม่ได้ประกอบนะคะ แต่เขาเป็นชื่อมีอยู่ดวงเดียว คือเป็นชื่ออาสวะมีอยู่นั่นเอง แต่ไม่ประกอบด้วย อาสวะดวงอื่น เพราะว่าอาสวะทั้งหมดมี3ดวง เพราะฉะนั้นองค์ธรรมก็จะมาตัวเดียวเหมือนเดิม ก็คือโมหะเจตสิกที่ในโท2โม2ทีนี้ก็ทุติยบทอาสวะวิปยุตตาธัมมาโนอาสวาปิ สภาวะธรรมทั้งหลายที่ไม่ประกอบด้วยอาสวะ และไม่ชื่อว่าอาสวะมีอยู่ นะคะ ไม่ประกอบด้วยแล้วก็ไม่ชื่อด้วยนะคะ ไม่ชื่อ ก็ทั้งหมดนี้ก็คือกุศลจิต 21 วิปากจิต 36 กิริยาจิต 20 เจตสิก 38 รูป 28 นิพพานเนี่ย ความหมายก็คือเขาไม่ประกอบด้วยอาสวะ และเขาก็ไม่ได้เป็นชื่ออาสวะด้วยนะคะ ก็